Hi everyone ทุกคน วันนี้จะมารีวิวเสื้อ ไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะ เสื้อตัวนี้คือซื้อมา แต่มาจะมาเทียบอีกเสื้อตัวหนึ่งคือรอมานานมาก คือมันเป็น pre-order ตัวนี้จากร้าน ที เอ็ม TMT.Shop เสื้อยืดวินเทจเขามี Instagram ด้วย เดี๋ยวจะติดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้ เป็น Instagram เขาจะอัปเดตบ่อยมาก ราคาก็ไม่แพง เป็นเสื้อของแท้มือหนึ่ง เดี๋ยวขอกรีดก่อน จะบอกว่ามันต่างกันตรงไหน ว้าว สวยมาก แค่เห็นแค่นี้ก็ว่าสวยแล้วเลยดูดิ สวยมากจ้า แล้วหมาป่า สวยมากอ่ะ คือปกติอ่ะ เสื้อน่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นสกรีนใช่ไหม มันจะเป็นแบบมีความรู้สึกของการสกรีน อันนี้คือให้เทียบให้ดูนะ อันนี้คือเป็นสกรีนมันจะมีความหยาหยาเขาเรียกว่าหยาบหยาบของเม็ดสี เออมันเป็นสีที่แบบเหมือนใช้เครื่องสกรีนทับลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้คือของแท้นะคะ The Mountain เป็นของแท้มือแรก The Mountain อยู่ใน ยู เอส เอ อเมริกาอุ้ยแพ็คดีมากอ่ะเธอ นี่เขาแพ็คดีมาก เนี่ยชื่อร้านเขา TMT เดี๋ยวจะติดลิงก์ให้ด้วยว่าซื้อมาจากร้านไหน อุ้ย กิน <laughs> กินเสื้อใหม่ นี่เป็นไง จะเป็นลายสีออกดำเข้มหน่อยหน่อย สีออกมนมนสีนั้นหน่อย นี่ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นเดสได้เลยอ่ะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าใหญ่ใหญ่ อือฮึเดี๋ยวจะเราจะถอดแล้วใส่ดูดิว่าจะเป็นยังไง นี่ มีลายลักษณ์อักษรของ The Mountain คือของแท้อ่ะ เธอ ของแท้อ่ะ ลองดูซิว่าใส่แล้วจะเป็นยังไง ตัวใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ น่าจะเป็นไซส์ฝรั่งหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะถอดเสื้อแล้วก็ใส่ โอเค หนึ่ง สอง สาม ชุบชะแดนนี่ เสื้อแบบ เฮ้ย สวยมากอ่ะ เธอดูดิ เป็นเดสได้เลยอ่ะ คือใหญ่สวยมากอ่ะ แล้วมันจะเป็นความรู้สึกคือ ไอตัวเนี้ยสีอ่ะ มันจะไม่ค่อยนูนเหมือนกับตัวนั้น ตัวที่ใส่ เออ ตัวที่ใส่ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบมาก เรียบมาก เรียบเรียบ เรียบมาก คือมันมีสีแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรมา เป็นสีมัดย้อมมากอะแล้วมันก็เนียนเรียบเหมือนสีที่แบบ paint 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 เหมือน painting อะคือสวยมากอะเธอ แล้วเขาไม่ได้มีแค่ลายเดียวนะ คือ The Mountain อะแบรนด์แท้นะเธอ เออ ถ้าใครอยากซื้อมีมีลายแบบ พวก animal เยอะมากอะมีหมู มี มีหมู มีหมา มีแมวโหเยอะมาก ร้านเขาละขายแบบ เป็นตัว top top ทั้งนั้น ตัวที่แบบยอดนิยม ดาราศิลปินที่ใส่ มันเป็นเสื้อวินเทจอะเธอ เฮ้ย สวยอะสวยมาก สวยปะคือลายมันสวยมากหมาป่า จริงๆมีหลาย มีหลายตัวมาก อันนี้คือใส่กางเกงซ้อนไว้ แต่มันปกทั้งกางเกงเลยอะคิดดูดิ คือใส่เป็นเดรสใหญ่เลยอะตัวนี้เหมือนจะดูใหญ่กว่าตัวที่ใส่นะ อ่า สวยมาก สวยมาก เธอดูดิ เธอดึงเธอดึงสวยมาก คือมันมีรูปหมาป่าหลายแบบมากอะแต่คืออยากได้รูปหมาป่าแบบโทนเย็นนะแต่อันนี้เสื้อนี้มันเป็นเสื้อดำ ดำออกหม่นหม่นควันประมาณนี้เออเรียกว่าดำเลย เหมือนดำกรมท่านะก็เลยโอเค เอาสีนี้ก็ได้แฮะ คือไม่อยากได้สีดำก็ถ้าดำมันก็จะดำมันจะร้อนมากอ่ะ อันนี้คือแบบสวยอ่ะ คือมันมีสีฉูดฉาดสวยดี เดี๋ยวไว้อุดหนุนอีก ถ้าใครอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวติดลิงก์ข้างล่างให้นะว่าร้านไหนที่พี่สั่งมา แต่เป็นสินค้า pre-order เป็น pre-order เฮ้ยดี แพ็คใส่ซิปล็อกให้ ดีมาก เดี๋ยวติดให้ เดี๋ยวติดลิงก์แล้วเดี๋ยวติดสติกเกอร์ให้แล้วกัน <laughs> โอเคไหมว่าซื้อมาจากร้านไหนโอ้ยเสื้อดี เนื้อผ้าดีมาก มันเป็น cotton อ่ะ เออ ใส่แบบสบาย ไม่ร้อนจนเกินไป ถ้าอยู่ในห้องแอร์ก็สบายสบายเลย แต่ตัวที่ใส่ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเสื้อที่แบบมีตัวสกรีนข้างหน้า มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยระบายเท่าไหร่ แต่นี่ของแท้ระบาย สวยมาก <laughs> สวยจริงอ่ะ <laughs> สวย อยู่ตรงตา ตาสีฟ้า ตาสีนี้นะจ๊ะ โอเค ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้ว่าซื้อมาจากที่ไหน โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย